เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมพามาชมรวม Honda City ตัวพันเทอร์โบครับ มีตั้งแต่ปี 2020 ไปจนถึงปี 2021 เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ ได้เป็นตัว S นะ แล้วก็มีไปจนถึงตัวท็อปสุดเลยที่เป็นตัว RS นะครับคันนี้ราคา 479,000 นะครับ ไมล์เนี่ยมี 30,000 โลก็มีนะคุณผู้ชมนะครับ Vios ก็มีหลายคันนะฮะนี่ผ่อนสบายๆฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับใครที่สนใจนะครับรถอีโคคาร์นะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ราคาประหยัดแนะนำไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้ผมพามาชมนะ Honda City นะครับตัวพันเทอร์โบ 1.0 ตัว S นะครับไปจนถึงรุ่น RS เลยนะครับที่เป็นตัวท็อปสุดสีขาวคันนี้นะครับกับเลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับชมใครสนใจนะครับรถเก๋งนะครับขนาดเล็กนะไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือว่า 5 ประตูแฮชแบ็กเนี่ยตัว 1.0 Turbo ผมก็มีอยู่คันหนึ่งนะสีขาวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมพาไปชมนะครับราคาแล้วก็รายละเอียดเรทผ่อนนะครับสภาพภายในกันนะครับว่าภายในได้เป็นเบาะผ้าเบาะหนังนะครับรุ่น S รุ่น RS ได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมบอกให้หมดเลยนะครับใครที่สนใจนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะฮะมาที่บริษัทธออโต้ได้เลยนะครับที่ ถนนสุวินทวงศ์นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะฮะตอนนี้ผมประจำการอยู่ที่สาขาที่2นะครับก็ติดต่อผมท็อปทอโต้เข้ามาได้เลยนะครับที่ contact ด้านล่างมุมขวาครับ 088 899 4496 นะครับหรือจะ add Line ID มาก็ได้ครับ TOP PRP 92นะครับยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับรถทุกคันนะครับที่เข้ามาขายที่บริษัททอโต้นะครับเรารับประกันโครงสร้างให้ว่าเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับรถเนี่ยตรวจสอบได้ทุกคันนะฮะมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มจากคันขวามือสุดเลยนะครับ Honda City 1.0 Turbo ตัว S ครับคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะได้ปี 2021 นะครับกับราคาค่าตัวเพียง 49,000 บาทครับ 49,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะฮะในเรทที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่เครดิตดีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยก็เริ่มต้นเพียง 2.69% เท่านั้นนะฮะมีไฟแนนซ์บริการรองรับนะครับหลายธนาคารเลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ออกรถกับบริษัททอโต้ได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศหรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับกรุงเทพปริมณฑลสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรยังไม่มี plan ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาดูรถกันก่อนได้ถูกใจค่อยจองค่อยซื้อนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับนี่ฮะไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนนะครับสวยๆแบบนี้มาพร้อมไฟ daytime running light นะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้ครับคันนี้ตัว S นะฮะรุ่น เริ่มต้นนั่นเองนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะการดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ รถยนต์เนี่ยใหม่กริบเลยเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างภายในนะครับนี่นะฮะ เหลี่ยมสันนะครับฝากระโปรงคมสวยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับสีผิวพรรณ body ต่างๆนะครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับ ไฟเลี้ยวครับได้มาเป็นด้านข้างแบบนี้ฮะมาพร้อมกระจกข้างนะครับปรับแบบไฟฟ้าแต่ว่าพับเองนะชมนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับพับเองเลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะแต่ว่าเวลาปรับนะครับปรับแบบไฟฟ้านะครับตัวล้อครับได้เป็นล้อกระทะนะครับเดิมแท้ของบริษัท Honda เลยนะครับนี่ขอบ15นะครับเหลี่ยมสันด้านข้างคมสวยแบบนี้ครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันครับคันนี้นะครับต่อภาษีพรบให้ครบเลยนะครับนี่ดูแลให้ครบจบทุกอย่างนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะชมไม่ต้องเอาไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย 49,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมให้ดูภายในนิดนึงนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่ามีหลายคันนะที่ผมต้องพาไปดูนะครับ ภายในนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับทรงสปอร์ตสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้สวยๆนะครับเบาะไม่มีช้ำนะฮะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ฮะสามารถวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับเครื่องเสียงเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ครบเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าพี่เนี่ยได้รถเดิมโรงงานไปนะครับปุ่ม push start ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยๆเลยนะครับด้านข้างนะกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับมีตัวล็อกกระจก central lock ให้ครบเลยนะครับ เบรกมืออยู่ตรงกลางครับนี่ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับแอร์ปรับแบบ manual ครับ ใครที่หารถสักคันหนึ่งนะครับขับขี่ไปทำงานนะครับหรือว่าขับขี่ไปส่งลูกนะครับหรือว่าขับขี่ไปเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับในเมืองนะครับทางไกลก็ได้นะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับผ่อนสบายๆนะ 7,000 กว่าบาทนะครับนี่ฮะภายในนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้เหมือนพี่ได้น้องๆมือหนึ่งป้ายแดงไปใช้งานนะครับภายใน legroom กว้างๆนะครับที่พักเท้านะเวลาใช้เวลาบนรถนานก็ไม่เมื่อยนั่นเองนะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin ครับพี่ๆนี่ไฟท้ายนะครับได้เป็น LED Light Guiding นะครับสวยๆแบบนี้รมดำมานะครับนี่รายละเอียดตัวรถด้านหลังทุกอย่างนะครับเดิมแท้ทั้งทุกคันแน่นอนทั้งคันแน่นอนนะครับนี่โลโก้ City ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับกระจกด้านหลังพัดเดิมนะฮะ Honda ไล่ฟ้ามันจะชัดแบบนี้โคตรคุ้มเลยฮะคุณผู้ชมกับราคา 49,000 บาทครับ ก็ฝากด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับต่อไปครับจะเป็นรุ่นที่ถัดขึ้นมาจากตัว S นะครับเป็นตัว V นั่นเองนะครับคันนี้ City นะครับ 1.0 ตัว V ครับชมฮะเดี๋ยวผมขอดูราคานิดนึงนะครับ ตัว V นะครับเป็นตัวที่ถัดขึ้นมานะจากตัว S นะครับราคา 439,000 นะครับได้เป็นปี 2022 ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไมล์แค่ 80,000 โลครับนะฮะไมล์โคตรน้อยเลยนะครับ 88,000 โลเท่านั้น พี่ได้ Honda City ตัว V นะ 1.0 Turbo ตัว V นะครับ ไปใช้งานเลยนะครับ สีบรอนซ์เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่รถของเรานะครับเป็นรถหน่วยงานบริษัทปลดระวางนะหมดสัญญาเช่านะครับ การดูแลรักษาเป็นแทนทุกอย่างนะ เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนนะครับนี่ครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับเหลี่ยมสันคมสวยๆแบบนี้ครับ นะฮะไม่มีรอยสะเก็ดหินนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดนะของตัวสีรอยถลอกแต่อย่างใดนะครับ ไฟหน้าครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เรียบร้อยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วย 3 ขอถอ7050 นะครับ ผิวพรรณ body เงางามนะฮะ คันนี้ล้างขัดสีสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 1.0 ตัว V นะครับ กับเลขไมล์แค่ 80,000 โล ราคา 439,000 นะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ เดือนละ 7,000 ไปปลายๆนะครับ 7,000 ปลายๆนะ 7,700 7,800 ประมาณนี้นะครับ ภายในนะครับตัว V นะได้เป็นเบาะผ้าครับชมฮะเบาะผ้าทรงสปอร์ตครับเบาะสภาพใหม่ๆ ตึงๆ แบบนี้เลยนะ เหมือนออกมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มี push start มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นจอเหมือนตัว S นะครับ เครื่องเสียงเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแอร์นี่แอร์อ๋อแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้ต่างกันนะครับ ตรงแอร์นะระบบแอร์นะครับ แล้วก็ล้อแม็ก นะครับ นี่ล้อแม็กนะครับเขาจะไม่ได้เป็นแม็กลายกระทะนะครับตัว V นะฮะภายในเบาะผ้านะครับนี่นะฮะสภาพใหม่ๆ ไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับ แล้วก็legroom กว้างๆแบบนี้นะครับ 439,000นะครับราคาขึ้นมาจากตัว S ประมาณ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทเนี่ยก็ ผ่อนต่างกันนะประมาณ 300นะครับประมาณ 2-300 นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพี่ได้ตัว V นะ 1.0 ตัว V นะครับ ไฟท้ายนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับชม LED Light Guiding นะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin มาแบบครบๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะต่างกันประมาณ 1 เลยแอร์นะครับแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ2เลยนะครับ ตัวล้อเนี่ยเขาได้เป็นล้อแม็กนะคนละลายนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะ 439,000 คันต่อไปครับจะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ 1.0 Turbo RS นะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์แค่ 30,000 กิโลเมตรครับ กับราคา 499,000 นะครับ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่มาเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ ในเรทดอกเบี้ยพิเศษที่เริ่มต้นแค่ 2.69%เท่านั้นนะครับ ไฟหน้าก็ต่างกันแล้วครับนี่นะฮะไฟหน้านะครับ คันนี้ได้เป็น Full LED เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าสวยๆ แบบนี้ตกแต่งมาสีดำ piano black นะครับ มาพร้อมโลโก้ RS แบบนี้ นี่สวยไหมนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับกันชนด้านหน้าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้เลยสีดำนะสวยๆนะครับป้ายทะเบียนเนี่ยแต่เขาเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะไม่ต้องห่วงนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าซ้ายขวาเลยนะครับสวยๆแบบนี้ตัวท็อปสุดนะสีขาวนะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนี่นะฮะกระจกข้างเนี่ยปรับและพับแบบไฟฟ้าสีดำนะครับตัดสลับกับสีตัวรถแบบนี้นะครับคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับสีผิวพรรณ body เนียนกริบนะครับพี่จะได้รถสวยคุณภาพดีเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับพรบภาษีต่อให้ครบนะฮะ 499,000 บาทคันนี้รองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เรียบร้อยนะครับ รองรับกุญแจเรียบร้อยนะครับ Smart Keyless Entry นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับกระจก part เดิม Honda นะครับแล้วก็มีโอ้โหไล่ฝ้านะครับไฟเบรกตัวที่3นะครับเสาอากาศครีบฉลามเป็นสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็มี ducktail ให้ด้วยนะด้านหลังนะสปอยเลอร์นะครับสวยๆแบบนี้ติดมาจากโรงงานนักชมนะครับชุดแต่งเนี่ยของเดิมแท้โรงงานทุกคันเลยทั้งคันเลยนะครับคันนี้กล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาครบเลยนะครับ กล้องหลังกล้องถอยนะครับติดตั้งมาครบเลยนะครับตรงกลางเนี่ยมีจอกลาง touch screen ให้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับออปชั่นภายในคันนี้นะครับกุญแจรองรับ Smart Keyless นะครับนี่ ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังครับชมตรงกลางเนี่ยเหมือนกับแบบว่าเป็น ผ้าหนังกลับนะครับนี่นะฮะสวยๆแบบนี้เดินด้ายมาสีแดงนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้กับตัวท็อปสุดนะฮะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาครบๆแบบนี้ครับมาพร้อม cruise control นะครับและยังไม่พอครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับคันนี้มีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะครับสามารถ change เกียร์ขึ้นลงได้ตามอิสระของผู้ขับขี่เลยนะครับ คันนี้ครับกับเลขไมล์แค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะพี่ดูนะครับ 37,000 กิโลโอ้โหไมล์น้อยจัดเลยนะครับแล้วก็ได้ราคา 499,000 นะครับ push start มีมาครบๆแบบนี้เลยนี่นะฮะกระจกนะครับขออภัยนะกระจกก็ไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะตัว ของตกแต่งนะครับตกแต่งมาด้วยวัสดุหนังนะนี่นะครับเดินด้ายมาสีแดงนะสื่อถึงความเป็นตัวท็อปนะครับ ให้อะไรมาอีกนะครับจอกลางเนี่ยใหญ่มากๆนะครับจอกลางระบบ touch screen นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับกล้องหลังกล้องถอยเส้นกะระยะมีมาครบเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ครับนี่สวยๆนะครับดีไซน์นะค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะมีปุ่ม auto start stop มาให้ด้วยนะครับแล้วก็มี Econ Mode นะครับที่วางแก้วมี2ใบคู่หน้านะครับ เสียอย่างเดียวนะคันนี้นะครับตัวท็อปสุดนะแต่ทำไมไม่ให้เบรกมือไฟฟ้ามานะครับ กักจัดเลยอันนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะเบรกมือนะอยู่ตรงกลางนะครับนะผมเสียดายแค่นั้นเองนะครับ 499,000 คันนี้เอาไปเลยครับ รถล็อกนะครับ ฟรีดาวเนี่ยผ่อนแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทนะฮะนี่เอาตัวท็อปไปเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากประหยัดไป 20,000 บาทแต่ได้ตัวท็อปเหมือนกันนี่มาคันนี้นะครับแต่ไมล์หลักแสนนะครับคันนี้ไมล์120,000นะตัวเดียวกันนะครับ 1.0 Turbo RS ซีดานที่เป็น 4 ประตูนะครับ ปีเดียวกันด้วยปี 2020 นะ2คันนี้ปีเดียวกันโฉมเดียวกันนะต่างกันแค่เลขไมล์นะครับกับราคาคันนี้ถูกกว่า 20,000 บาทนะครับ 479,000 บาทนะครับ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทนะครับออปชั่นเหมือนกันกับคันเมื่อกี้เลยนะครับไฟหน้านะ Full LED เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกมีมาครบเลยออปชั่นด้านในนะครับภายในก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับต่างกันแค่ราคานะคันนี้ต่อภาษีพรบให้ถึงปี 69 เลยนะครับใช้งานต่อได้ยาวเลยนี่นะครับผ่อนแค่เดือนละ 8,400 บาทเท่านั้นนะครับภายในสวยๆนะฮะนี่ นะครับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาครบเลยนะครับนี่ ครับภายในนะครับวัสดุหนังนะครับสวยๆแบบนี้เบาะนะครับ สภาพใหม่ๆตึงๆเลยนะครับใบประวัติศูนย์แน่นๆนะครับพวงมาลัย multifunction จอกลาง touchscreen นะครับแล้วก็มีกล้องหลังกล้องถอยมาให้นะครับเกียร์ออโต้นะแอร์ออโต้แบบนี้ นะครับภายในก็เรียกได้ว่าคัดมาเกรด A นะครับทุกคันเลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างนะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับพี่สามารถเอารถเนี่ยไปตรวจทะเบียนได้เลยนะครับของเรายินดีให้ตรวจสอบทั้งหมดนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับไม่มีกลับสีนะครับกอไม้แน่นอนนะฮะ 479,000 กับคันนี้ครับ Honda City 1.0 Turbo นะครับ RS ซีดานปี 2020 กับเลขไมล์ 120,000 กิโลเมตรนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ด้วยนะครับ 120,000 กิโลเมตรนะครับเอาไปเลยนะราคานี้นะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากได้การใช้งานที่อึดถึกทนนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะครับมาเล่น Vios Gen 3 ได้เลยนะครับคันนี้ครับ Toyota Vios 1.5 ตัวมิดนะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับได้ปี 2019 นะครับ ปี 2019 สีขาวมีแค่คันเดียว ในทอโต้นะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ย 180,000 โลไมล์อาจจะดูเยอะไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าพี่ได้รถหน่วยงานประวัติศูนย์โครงสร้างเกรด A ไปใช้งานนะครับการดูแลรักษามันใช้ทุกอย่างนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับและสีขาว body พี่ดูสภาพก่อนนะครับก่อนที่จะดูเลขไมล์นะพี่ดูสภาพก่อนเลยนะครับสภาพเนี่ยใหม่กริบนะครับแล้วก็พี่ได้ราคาประหยัดไปด้วยนะ 359,000 นะครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะครับ ไฟหน้าเขาได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวมิดนะรุ่นรองท็อปนะครับเป็น Vios Gen 3 ปี 2019 นะครับแล้วก็มีไฟ Daytime ไฟตัดหมอกมาครบเลยนะครับรางกันชนด้านหน้านะสีออกเทาๆเข้มๆนะครับสวยมากๆนะฮะคันนี้สีขาวมีแค่คันเดียวในบริษัททอโต้นะครับผมแนะนำเลย Vios ตอนนี้เนี่ยเข้ามาประมาณ 20 กว่าคันนะครับแต่ว่าสีขาวเนี่ยมีคันเดียวเท่านั้นนะครับใครสนใจนะหาสีขาวไว้ใช้งานอยู่นะครับมาจับมาจองคันนี้กันได้นะครับคันนี้เนี่ยภายในตกแต่งมาด้วยสีดำตัดสลับกับสี rose gold นะครับ นี่ฮะสี rose gold แบบนี้นะครับ รุ่นรองท็อปนะครับ จอกลาง touch screen มาให้เรียบร้อยแอร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction พี่ดูใบประวัติศูนย์แน่น ๆ เลย นะครับ เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตามระยะทุกอย่างแน่นอนนะครับเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ มาพร้อมเบาะหนังสภาพใหม่ๆนะฮะสภาพอย่างใหม่เลยพี่ดูนะฮะเบาะหนังเนี่ยสีดำด้านนะครับ สภาพไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ สวยๆเลย นะครับ รอให้พี่ๆเป็นเจ้าของนะครับในราคา 359,000นะครับ ราคา 359,000นะครับ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 นะครับ เดือนละ 6,000 นะ กล้องหลังกล้องถอยมีมาครบๆแบบนี้สีขาวตัวรองท็อปนะครับ ตอนนี้เนี่ย Vios Gen 3 นะครับผมมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว J ปี 2017 เลยนะครับ กับ ตัว J คันนั้นนะรู้สึกจะปี 2017 แล้วก็ราคาถูกด้วยผ่อนแค่ 4,500 เองนะครับ ใครสนใจ Vios ไว้ใช้งานนะอึดถึกทนแล้วก็ maintenance อะไรต่างๆนะก็ไม่ต้องเสียแพงนะครับอารมณ์อะไหล่หาง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับ ขับขี่ทางไกลก็ดีเนื่องจากเครื่อง1,500นะครับ ก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับ ใครสนใจนะก็รีบติดต่อมาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณ 10 16 นาทีแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับรถ Eco Car หรือว่ารถเก๋งเล็กนะครับ ที่บริษัทธอโต้เรามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หากสนใจนะครับ ให้พี่รีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0888994496 นะครับ หรือจะ add Line ID มาก็ได้นะฮะ TOPPRP92 ติดต่อผมท็อปทอโต้ที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ ส่วนของทงของแถมนะครับ อะไรต่างๆนะ มาคุยกันหน้างานได้ เดี๋ยวถ้าผมแถมได้ผมแถมให้จุกๆแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วง นะครับลดได้นะลดได้ลดนะ แถมได้แถมนะ ซื้อกับผมนะครับ ตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือ 2 ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ